อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยม น้องๆครับ รูปร่างเหล่านี้เขาเรียกว่ารูปเรขาคณิต มีทั้งรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรี ซึ่งรูปร่างของรูปเรขาคณิตแต่ละชนิดย่อมมีลักษณะ ความแตกต่าง และจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันครับ และในวันนี้พวกเขาจะมาทำให้น้องๆ ได้ทราบถึงคุณสมบัติของเขากัน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มรู้จักเขาเหล่านี้กันเลยครับ เอาล่ะครับ เรามาให้รูปเรขาคณิตทั้งสองมาแสดงตัวเพื่อนำเสนอความโดดเด่นของตัวเองให้กับน้องๆชมกันสักหน่อยนะครับ
น้องๆครับ พี่คือรูปสามเหลี่ยมครับ พี่มีลักษณะเด่นคือ มีด้านทั้งหมดสามด้าน น้องๆลองนับด้านของพี่สามเหลี่ยมดูสิครับ หนึ่ง สอง สาม นอกจากพี่แล้วยังมีเพื่อนๆรูปสามเหลี่ยมที่พี่อยากแนะนำให้น้องๆรู้จักอีกนะครับ แต่เอ พวกเพื่อนๆของพี่เขาจะหน้าตาเป็นยังไงนะ จะเหมือนหรือต่างกับพี่หรือเปล่า น้องๆคงต้องไปติดตามกันแล้วล่ะครับ นี่คือเพื่อนๆของพี่เองครับ น้องๆดูสิครับ รูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปไม่เหมือนกันเลย แต่ทุกรูปมีด้านสามด้านเท่ากัน รูปนี้มีสามด้าน หนึ่ง สอง สาม รูปนี้ก็มีสามด้าน หนึ่ง สอง สาม หรือจะเป็นรูปนี้ก็มีสามด้านเช่นเดียวกันครับ นับพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม น้องๆรู้ไหมครับว่า เพียงแค่น้องๆเอานิ้วลากไปตามขอบของรูป น้องๆก็สามารถนับด้านของรูปได้แล้วล่ะครับ
ขอบคุณพี่สามเหลี่ยมมากนะครับ ที่ช่วยมาแนะนำตัวและให้ความรู้แก่น้องๆ และต่อไปก็เป็นตาของพี่สี่เหลี่ยมคนสวยบ้างแล้วล่ะครับ ขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ พี่คือรูปสี่เหลี่ยม น้องๆหลายคนก็คงรู้จักพี่ดีนะคะ ลักษณะประจำตัวของพี่สี่เหลี่ยมก็คือ มีด้านทั้งหมด4ด้าน น้องๆมานับไปพร้อมๆกับพี่เลยนะคะ 1 2 3 4 และนอกจากพี่แล้ว ก็ยังมีเพื่อนๆพี่อีกหลายคนที่มีรูปร่างสวยงาม เก๋ไก๋แปลกตา อยากให้น้องๆได้ไปรู้จักกับพวกเขาจังเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะน้องๆ นี่คือเหล่าเพื่อนๆแสนสวยของพี่เองค่ะ ดูสิคะ แต่ละคนช่างสวยเลิศดูดีกันจริงๆ และที่สำคัญพวกเขามีรูปร่างที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ อยากให้น้องๆสังเกตดีๆ ทุกรูปจะมีด้านสี่ด้านเท่ากันค่ะ ถ้าไม่เชื่อ น้องๆใช้นิ้วลากไปตามขอบของรูปดูสิคะ รูปนี้มีสี่ด้าน 1 2 3 4 รูปนี้ก็มีสี่ด้าน 1 2 3 4 รูปนี้ก็เช่นเดียวกัน มีสี่ด้านค่ะ 1 2 3 4 หรือว่าจะเป็นรูปนี้ก็มีสี่ด้านนะคะ 1 2 3 4
ขอบคุณพี่สี่เหลี่ยมแสนสวยมากนะครับ และนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างรูปเรขาคณิตรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ เพราะรอบตัวน้องๆก็ยังมีรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมรูปร่างต่างๆอีกมากมายเลยครับ ก่อนที่จะจากกันอยากให้น้องๆมาทบทวนกันอีกสักครั้งนะครับ ว่าคุณสมบัติของสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมมีอะไรบ้าง รูปสามเหลี่ยมมีลักษณะเด่นคือมีด้านทั้งหมด3ด้าน น้องๆลองนับด้านของรูปสามเหลี่ยมพร้อมๆกันนะครับ 1 2 3 รูปสี่เหลี่ยม ลักษณะเด่นประจำตัวคือมีด้านทั้งหมด4ด้าน มานับด้านของรูปสี่เหลี่ยมพร้อมๆกันครับ 1 2 3 4ในครั้งนี้น้องๆรู้จักรูปทรงต่างๆเหล่านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปรู้จักกับพี่วงกลมและวงรีกันต่อนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ ขอต้อนรับสู่โลกแห่งเรขาคณิตอันแสนสนุกค่ะ น้องๆคงจำกันได้นะคะ ว่าครั้งที่ผ่านมา น้องๆได้ทำความรู้จักกับรูปสี่เหลี่ยม และรูปสามเหลี่ยมกันไปแล้ว สำหรับครั้งนี้จะพาน้องๆไปรู้จักกับรูปวงกลม และรูปวงรีกันบ้างนะคะ จะสนุกสนานมากแค่ไหน เราไปติดตามกันเลยค่ะน้องๆ ก่อนอื่นจะขอแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกับพี่วงกลม และพี่วงรีกันค่ะ แต่เอ๊พี่วงกลมกับพี่วงรีอยู่ไหนกันบ้างนะ น้องๆช่วยตามหาพี่ๆทั้งสองหน่อยนะคะ อยู่ไหนนะ อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว เขากำลังหลับอยู่ค่ะน้องๆ ชู เบาๆนะคะ เดี๋ยวพวกเขาตกใจ พี่วงกลมกับพี่วงรีคะ ตื่นเถอะค่ะ น้องๆรออยู่
อ้าว สวัสดีครับน้องๆ ขอโทษด้วยนะครับ พี่วงกลมนอนเพลินไปหน่อย เดี๋ยวพี่จะช่วยปลุกพี่วงรีให้นะครับ พี่วงรีตื่นเถอะครับ ได้เวลาไปพบน้องกันแล้ว
อ้าว น้องๆมากันแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ เอาล่ะ คราวนี้ขอมอบหน้าที่ให้พี่วงกลมและพี่วงรี ช่วยพาน้องๆไปตะลุยโลกแห่งเรขาคณิตกันต่อนะคะ ขอให้สนุกนะคะน้องๆ
ยินดีเสมอครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปกันเลย น้องๆทราบหรือเปล่าครับว่ารูปวงกลมกับรูปวงรีเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้าง ถ้าน้องๆสังเกตให้ดีจะเห็นว่าขอบของรูปวงกลมและรูปวงรีมีลักษณะโค้งเหมือนกันครับ แต่รูปพี่วงรีจะคล้ายๆไข่ นี่คือรูปวงกลม และนี่คือรูปวงรีครับ รูปวงกลม
รูปวงรี
รูปวงกลม
รูปวงรี
รูปวงกลม
และรูปวงรีค่ะ
เอ พี่วงรีครับ เราลองมาให้น้องๆช่วยพิจารณาภาพต่อไปนี้ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรีกันดีไหมครับ
ดีเลยค่ะพี่วงกลม
มีอะไรบ้างที่เป็นรูปวงกลม
รูปที่เป็นวงกลมมีดังนี้ครับ
มีอะไรที่เป็นรูปวงรีบ้าง
รูปที่เป็นวงรีมีดังนี้ครับ
มีอะไรที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้าง
ส่วนรูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมีดังนี้
มีอะไรที่เป็นรูปสามเหลี่ยมบ้าง
และสุดท้าย รูปที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมีดังนี้ค่ะ น้องๆตอบถูกกันไหมคะ คราวนี้เราลองมาดูกันว่า สิ่งของรอบๆตัวเรามีอะไรบ้าง ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรี จากภาพน้องๆจะเห็นว่า ประตูตู้เย็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ นั่นก็เพราะ ประตูตู้เย็นมีด้านสี่ด้าน ต่อไปเป็นรูปพีระมิดค่ะ น้องๆตอบพี่วงรีได้หรือไม่คะว่าพีระมิดเป็นรูปเลขาคณิตทรงใด เก่งมากค่ะ พีระมิดเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะมีด้านสามด้าน ต่อมารูปตาชั่ง น้องเห็นใช่ไหมคะว่า หน้าปัดของตาชั่งเป็นรูปวงกลม ส่วนกระจกเป็นรูปวงรี
เป็นยังไงบ้างครับ พี่วงกลมเชื่อว่าน้องๆคงจะสนุกสนานไปกับการจำแนกรูปเรขาคณิตต่างๆ อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
เห็นน้องๆเรียนอย่างมีความสุขและสนุกสนาน พี่ๆทั้งสองก็มีความสุขมากเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนจากกันขอให้น้องๆที่น่ารักทุกคน เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ ใช้นิ้วของเด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรูปทรงต่างๆนะคะ บนหน้าจอมือถือที่เด็กๆได้ดูกันเลยนะคะ รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงวงกลม รูปทรงวงรี